สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot โอเค ขยับเข้ามานิดนึง แสงส่อง ปิดแสงเทียน สภาพค่ะ กำลังจะไปสวดมนต์ ภารกิจวันนี้เยอะเหลือเกินนะคะ อัดแน่น นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ตอบช้านะคะ ใครที่ทักทายมานะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ทักทายมาให้กำลังใจหรือแม้แต่กระทั่งขอตรวจดวงชะตานะคะ ช่วงนี้หน่อยก็ภารกิจ เยอะมากๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังคลิปของหน่อยแล้วสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางนะคะ เป็นคำตอบหรือว่าเป็นข้อมูลในการหาคำตอบได้ก็ยินดีนะคะ เพราะว่า เอ่อคิวถ้าเผื่อว่ามันรันไปไกลหน่อยก็เกรงใจนะคะ มีการเกรงใจ เพราะว่าบางคนเขาก็มีปัญหาเนาะ มีปัญหาแล้วอยากที่จะ ดูแบบเร่งด่วนอย่างเงี้ย แต่ด้วยภารกิจของหน่อยค่อนข้างที่จะเยอะอย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ หน่อยก็จะไม่รับช่วงเช้าเลย เพราะว่าหน่อยจะสวดมนต์นะคะ ถึงเกือบเที่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่รอช่วงบ่ายได้หรือว่าช่วงค่ำได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทักทายกันมานะคะ โอเค วันนี้มา วันเสาร์เช้านะคะ วันเสาร์ที่ห้าเนาะ เสาร์ที่ห้า กรกฎาคมนะคะ มีหัวข้อหรือยัง เป็นหัวข้อหลักเลยแล้วกัน ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ใครที่ได้เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ทั้ง เป็นผู้ติดตามก็ดี ทั้งเป็นคนที่เห็นคลิปนะคะ แนะนำก็ดี หรือว่าเด้งขึ้นมาก็ดี ยังไงก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรให้กัน กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นค่าครูให้กันไปนะคะ ส่วนใครใจดีก็ดูโฆษณาไม่กดข้าม หรือว่ากด Super Thanks ข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอก็ได้นะคะ โอเค วันนี้เราตั้งสมาธินะคะ ตั้งจิตนะคะ อนุญาตให้หน่อยนะคะ ได้เป็นคนกลางในการสื่อสารนะคะ จากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ผ่านไพ่แล้วก็อ่านออกมาสื่อสารออกมาให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ โอเคมาค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ หน่อยว่าตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ครึ่งปีแล้วเนาะนะคะ ได้สี่ดาบกับสองถ้วย สี่ดาบเนี่ยมันคือการดาบเนี่ยมันคือความคิดอุปสรรคปัญหานะคะ แต่ว่าสี่ดาบเนี่ยมันคือการหยุดพัก นะคะ หยุดพักความคิด หยุดพักความเครียด หยุดพักสิ่งต่างๆมากมายนะคะ บางคนก็ แล้วก็ตามด้วยสอง สองถ้วย จริงๆถ้าสี่ดาบอย่างเดียวเนี่ย หน่อยก็จะบอกว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะในชีวิตหรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้ามาให้ได้เรียนรู้ เข้ามาให้ได้เหมือนกับทุกคนแต่ละวันนะคะ คนที่ทำงานยิ่งรู้ดี การได้ไปพบเจอผู้คนมากมาย ต่างคนต่างความคิดยังไงก็มีเรื่องที่อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ การได้พบปะนะคะ สิ่งที่เรียกว่าปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะคะ มันเป็นการสะสม คุณอาจจะผ่านมาครึ่งปีแล้วอาจจะได้รับโปรเจกต์งาน อาจจะได้รับมอบหมายนะคะ ภารกิจที่คุณต้องทำให้แล้วเสร็จให้สำเร็จนะคะ จนมาถึงครึ่งปีนะคะ เดือนหก อันนี้เดือนเจ็ดแล้วเนาะ คุณก็อาจจะยังคิดอยู่ว่าต้องทำยังไงให้ปลายปีเนี่ยผลประกอบการออกมาเป็นไปตามที่คาดหวัง หรือบางคนก็หกเดือนแล้วนะคะ เริ่มต้นทำอะไรไป รู้สึกว่าผลที่ออกมามันอาจจะยังไม่เห็นชัดเจน แล้วทำให้เกิดความกดดันตัวเอง หรือบางคนมีแพลนที่จะต้องใช้เงินนะคะ หรือว่าหาเพื่อที่จะนำไปจ่ายค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สต่างๆ ทุกคนในในในโลกใบนี้หน่อยว่าไม่มีใครไม่พบเจออุปสรรคปัญหา แต่ว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากจิตใจของเราก็คือร่างกาย มันเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะหันมานะคะ ให้ความใส่ใจ แล้วก็พัก คำว่าพักเนี่ยก็คือพักจริงๆนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วส่วนในเรื่องของจิตใจเนี่ย สี่ดาบจะเป็นในลักษณะของการเคลียร์พลังงาน การที่เราได้ไปพบเจอเรื่องราว toxic อะไรในแต่ละวันมาเนี่ย พอกลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงที่ safe zone กลับมาถึงพื้นที่ปลอดภัยของเราแล้วปุ๊บเนี่ย ขอให้คุณเคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy เก่าๆ สิ่งไหนที่โดนกระเทาะมา สิ่งไหนที่โดนกระทบมาในแต่ละวันเนี่ย พอกลับเข้าบ้านปุ๊บ ขอให้คุณวางมันลง วางปัญหานั้นลง เพราะปัญหาทุกปัญหานะคะ ถ้าเราคิดในขณะที่หัวสมองเราไม่แล่น energy เราหมดพลังงานดาวไปไม่รู้จะเอาพลังงานมาจากตรงไหนคิดยังไงก็คิดไม่ออก เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้เคลียร์พลังงาน energy ที่พบเจอในแต่ละวัน ครึ่งปีแล้วนะคะ เริ่มเลยตั้งแต่หกเดือนนับถอยหลังจากเนี้ยที่ผ่านมาหกเดือนเนี่ยหรือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้มีเวลาเคลียร์พลังงาน energy ของตัวคุณบ้างไหม เคลียร์พลังงานเก่าๆนะคะ ขยะในสมองในความคิดเนี่ยที่คุณเก็บมันไว้ทุกอย่าง เจอปัญหาอะไรก็เก็บสะสม ถึงแม้ปัญหานั้นมันจะผ่านไปแล้ว คุณก็ยังเก็บเอาไว้ในคลังในบ้านในสมองในจิตในความคิดของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาเคลียร์ออกแล้วนะคะ ล้างบ้านนะคะ เคลียร์ออกไปเพื่อที่จะให้ร่างกายของคุณได้พบเจอได้ดึงดูดสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะสองถ้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมันรวมทุกสิ่งอย่างนะคะถ้วยมันคือความรู้สึกอารมณ์เซนส์สัญชาตญาณนะคะความรู้สึกนึกนึกคิดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเลยก็คือสองถ้วยคือหากคุณได้เคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปนะคะหากคุณได้วางปัญหาต่างๆมันลงแล้วหาเวลาในการที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจไปในที่ที่คุณรู้สึกว่าได้ชาร์จพลังธรรมชาติไปกับคนที่รักหรือไปเพื่อที่จะได้เหมือนกับไปดูสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆในโลกใบนี้มันจะทำให้คุณเหมือนได้ฟื้นฟูพลัง นะคะบางคนก็ไปคาเฟ่ก็ได้นะคะไปจิบกาแฟเบาๆนะคะไปพบเจอสังคมใหม่ๆนะคะเพื่อให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันคือการเติมพลังของคุณนะคะอันนี้เป็นคู่กันพักยกแล้วก็ไปหาสิ่งที่มันจะทำให้เกิด energy บวกๆให้กับเรานะคะเสพพลังงานบวกเข้าไปอ่ะดีกว่านะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พักยกค่ะพักยกเพื่อที่จะนะคะ ได้ชาร์จพลังอ่ะเหมือนโทรศัพท์ถ้าเราใช้แบบจนแบตมันจะหมดยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะคุณก็ต้องได้ชาร์จแบตชาร์จพลังอยู่ดีนะคะจะบอกว่าไม่ฉันจะทำเต็มที่ฉันจะทำให้ถึงที่สุดแบตเตอรี่มันมีแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณใช้ไปหมดร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็หาคุณยังไงคุณก็ต้องได้ชาร์จนะคะชาร์จพลังชีวิตอยู่แล้ว นะคะสองใบอื้อหือเห็นไหมนายบอกแล้ว การันตีกับสิ่งที่เมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าใครที่พบเจอเรื่องราวอะไรนะเวลานี้มันถึงเวลาดีท็อกนะคะมันถึงเวลาล้างบางล้างลำไส้ดีท็อกล้างชีวิตออกไปแล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ๆและอันนี้ก็มาการันตีอีก นะคะเด็กถือไม้เท้านะคะแล้วก็ The World หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่คุณจะ เด็กถือไม้เท้านี่คือคนที่กำลังมีเรื่องมีมีเรื่องที่น่าสนใจมี passion กับอะไรบางอย่างและพร้อมที่จะพาตัวเองนะคะออกไปสู่เส้นทางนั้นๆด้วยความ มี passion มีความมุมานะมีความพยายามนะคะก็คือไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะคะมันจะดึงดูดคำว่า the world เนี่ยเหมือนกับคนที่ไปเผชิญนะคะเรื่องราวต่างๆพร้อมที่จะออกไปเผชิญมีแค่ของไม่กี่อย่างที่เขาพกไปความหมายเลยก็คือคนคนหนึ่งอะค่ะในชีวิตหนึ่งอะความต้องการก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่นะคะสามารถที่จะมีเหมือนกันได้ก็คือการศึกษาหาความรู้องค์ความรู้ความชอบนะคะสิ่งต่างๆที่เราต้องการอยากที่จะทำหรือว่าสนใจหรือค้นหาความสามารถพิเศษของตัวเองนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเส้นทางไหนคือสิ่งที่เราจะดำเนินไปนะคะจุดหมายอีกไกลแค่ไหนนะคะไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าอยากจะทำปัจจุบันให้ดีขึ้น ให้ดียิ่งขึ้นให้ดีให้ดีที่สุดประมาณนี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะปลายทางเราก็วางไว้ตรงนั้นแหละนะคะก็ค่อยๆเดินไปแล้วคุณก็จะดึงดูดเหมือนกับการที่เรา อ่าพอเราวางสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น วางมันลงหรือว่าสะสางมันไปอะค่ะ คุณก็จะพกพาแต่สิ่งที่มัน อ่า พลังงานบวก energy ดีๆ พกพาแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะ ก็ทำให้ตัวคุณเบา พอตัวคุณเบาสมองคุณโล่ง คุณทำอะไร มันก็จะง่าย มันก็จะคล่องตัวมากขึ้น แล้ว The World เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงการประสบความสำเร็จ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ ถ้าจะบอกว่าเป็นไพ่ที่เต็มอิ่ม อ่า มันคล้ายๆกับมันเติมเต็มได้ แล้วก็เต็ม เต็ม มันเป็นพลังงานที่เต็มที่ล้นนะคะ พอๆกับ The Sun เขาบอกว่า The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุด The World ก็ไม่แตกต่างกันค่ะ การที่คุณจะพบเจอนะคะ สิ่งที่เรียกว่าความสุข สิ่งที่เรียกว่าการเติมเต็มให้กับตัวเองในชีวิตได้ นั่นก็หมายความว่าคุณต้องได้วางบางสิ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ายิ่งเก็บมันเอาไว้ มันยิ่งเป็นเหมือนกับสิ่งที่บ่อนทำลายทั้งความคิดนะคะ จิตใจตัวเองเนี่ย ทำให้นอนไม่หลับ ทำให้มันเครียดมากมายก่ายกอง หากคุณวางมันลงได้ ปล่อยวางมันลงได้ ทิ้งสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวเองออกไปเนี่ย คุณจะสามารถที่จะ เติมเต็มตัวเองนะคะ ได้อีกเยอะมากๆในหลายๆเรื่อง นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ขอให้คุณละทิ้งสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ออกไปท่องโลก บางคนก็อาจจะกำลังมีแพลนเดินทางไปต่างประเทศ อ่า เดินทางไปต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนทำงานตั้งแต่ต้นปีนะคะ เก็บเงินสะสมเอาไว้ เพื่อที่ปลายปีช่วง อ่า ฤดูหนาว ช่วงอากาศกำลังดี คุณก็อาจจะมีแพลนไปเที่ยวนะคะ ตามภูเขา หุบเขาต่างๆในประเทศ หรือว่าต่างประเทศก็ได้ เพราะคุณ เพราะ เพราะคนบางคนจะคิดว่าการที่เราหาเงินเหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อยเหน็ดมาทั้งปี อยากจะหาสิ่งที่ทดแทนให้ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง บางคนก็อาจจะไปท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปชาร์จพลังนะคะ เติมพลังกลับมาก็จะได้มีนะคะ energy ดีๆ ได้พบอะไรใหม่ๆ ทำให้เกิดไอเดียการต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปมาดู อ่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อีก อีกสักครู่แล้วกันเนาะ มาดู King of Pentacles Judgment โอ้โห ไพ่สำรับนี้เหมือนมาการันตีแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยสี่ดาบ มันคือการพักยก ยก มันคือการหาเวลานะคะ ไปพักผ่อนวางทุกสิ่งทุกอย่างลงเคลียร์พลังงาน energy แล้วมาตามด้วยสองถ้วย สองถ้วยคือการได้ไปพบเจอสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าได้เติมเต็ม อาจจะเป็นไปพบเจอไปแฮงเอาท์ไปกับเพื่อนไป อ่า ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาของอร่อยๆทานอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนกับคนรู้ใจกับคู่กับกัลยาณมิตร แล้วก็มาด้วยในเรื่องของการออกเดินทางนะคะ แล้วก็ The World ก็คือการท่องเที่ยว แล้วอันนี้ก็ยังมาการันตีอีกนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมานะคะ นะคะ Judgment จริงๆแล้วถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นมันคือผลจากการกระทำนะคะ ซึ่งหลังจากที่หากคุณสามารถที่จะเคลียร์พลังงานเก่านะคะ แล้วก็ชะล้างสิ่งไม่ดีออกไปได้เนี่ย King of Pentacles คือคนที่สามารถบริหารจัดการ เรื่องต่างๆได้อย่างดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบ อ่า King of Pentacles ก็คือราชาถือเหรียญ สิบ ถ้าสิบเหรียญเนี่ยคือคนที่อาจจะมีมูล มีทรัพย์สิน มีอสังหาหรือมีอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าราชาถือเหรียญเนี่ยคือคนที่สามารถที่จะ ทั้งมีมาก่อน หรือหามาและสามารถที่จะบริหารจัดการจัดแจงลำดับต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อถึงจังหวะเวลานั้น Judgment มันเป็นในเรื่องของของผลของการกระทำหรือการป่าวประกาศ คนอื่นๆจะพบว่าหากคุณทำแบบนี้ได้อะค่ะ คุณในสายตาคนอื่นๆเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีประสิทธิภาพนะคะ ผลของการกระทำของคุณมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ หลังจากที่คุณเคลียร์อะไรต่างๆได้แล้วนะคะ มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามารวมถึงความมั่งคั่ง มั่งมี ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เงินทองนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ มันคล้ายๆกับว่าพอเราสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่าจัดการนะคะ ตารางชีวิต จัดการสิ่งที่มันเป็นพิษในชีวิตออกไปได้ ชีวิตของคุณน่ะ มันก็จะเหมือนกับมันจะทำให้เรามีแต่สิ่งที่ดีๆที่เราจะนำมาจัดการ นำมาบริหารนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คัดสรรมาในชีวิตเนี่ย มันก็มีแต่อันที่มันเอาง่ายๆก็คือ อันไหนที่ใช้งานไม่ได้แล้วของต่างๆเนี่ยเราเคลียร์ออก อันไหนที่ยังใช้งานได้ดียังมีประสิทธิภาพ เราก็เก็บเอาไว้ แล้วเราก็จะมีเครื่องมือในการที่จะพาตัวเองนะคะ หรือพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นเหมือนกันค่ะ พอเคลียร์พลังงานต่างๆได้ออกไปอ่ะ สิ่งที่คุณจะเหลือไว้ก็คือสิ่งที่มันมีคุณค่า สิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของคุณ แล้วมันก็จะทำให้คุณประจักษ์คุณได้เห็น ไม่ใช่แค่คนอื่นเห็น แต่คุณก็จะรู้ซึ้งว่าสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามทำมา สิ่งที่คุณได้อ่า เก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ก็ดี หรือการลงมือทำก็ดี การได้เคลียร์สิ่งต่างๆออกไปก็ดี แล้วทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น เก็บแต่เฉพาะในสิ่งที่จำเป็น มันจะทำให้คุณสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาพัฒนาแล้วก็มาต่อยอดนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณได้ มันจะมีความเหลือเฟือค่ะ มันจะมีความอู้ฟู่เหลือเฟือ มันจะมีความเต็ม มันจะมีความอุดมสมบูรณ์ อยากกินได้กิน อยากทานได้ทาน อยากเที่ยวได้เที่ยว อยากดื่มได้ดื่ม นะคะ แต่ว่าหน่อยก็จะบอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ท่านมองเห็นแหละว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ท่านเชื่อแน่ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แต่เพียงแต่ว่าท่านแค่เป็นห่วงในเรื่องของบางทีอ่ะ คุณอาจจะเป็น เดอะแบก คุณอาจจะเป็นคนที่ อืม เมื่อมีโปรเจกต์อะไรมักจะเป็นคุณที่ต้องได้ลงมือทำ หรือว่าคุณอาจจะเป็นผู้นำขององค์กร บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นคนที่ได้รับมรดกของตระกูลนะคะ ของครอบครัวมา แล้วเป็นคนที่ต้องสานต่อนะคะ เหมือนมีภาระหน้าที่นอกจากของตัวเองอะ ก็มีของคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเลยก็คือขอให้คุณพัก ขอให้คุณวาง และขอให้คุณเก็บแต่เฉพาะสิ่งที่ดีๆ เป็นพลังบวกให้กับตัวเอง พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดี หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า มั่งมีสีสุขแล้วกันค่ะ นะคะ มีคนเข้าใจสิ่งที่หน่อย สิ่งที่หน่อยพยายามที่จะสื่อสารไหมคะ เปิดมาตั้งหลายใบมากมายก่ายกองสุดท้ายแล้วข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่า คุณจงรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณเลยนอกจากนะคะ สภาพจิตใจมันก็คือร่างกายสุขภาพนะคะ เพราะมันต้องเป็นตัวพาขับเคลื่อนให้คุณไปสู่เส้นทางเป้าหมายในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นหากคุณเป็นหัวเรือหลักสำคัญของครอบครัว ร่างกายของคุณคือสิ่งที่สำคัญ อย่าเปย์คนอื่นจนลืมเปย์ตัวเอง อย่าใจดีกับคนอื่น แต่พอจะซื้อสิ่งที่ตัวเองต้องการกับคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก อันเนี้ยมันจะทำให้คุณยิ่งกด ยิ่งกด เขาเรียกว่ากดความสุข กด energy บวก กดพลังงานภายใน มันเหมือนกับคุณยิ่งรู้สึกขาดแคลน พอคุณรู้สึกขาดแคลนปุ๊บ คุณก็จะไม่ดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองก็จะไม่เข้ามา เพราะคุณรู้สึกว่าพอจะใช้ให้กับตัวเองทีไรรู้สึกเสียดาย รู้สึกว่าหาเงินมาได้มากมายนะคะ จ่ายให้คนอื่นไปก่อน ส่วนตัวเองอะเก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยเอาตอนไหนก็ได้ เนี่ย พอคุณรู้สึกว่าการจะจ่ายเงินไปแต่ละบาทแต่ละสตางค์ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกเสียดาย เสียดาย เสียดายอยู่อย่างนั้นนะ มันคือการ อ่า สร้างพลังงาน สร้างพลังงานลบอะค่ะ เหมือนรู้สึกขาดแคลน มันก็จะยิ่งขาดแคลน เหมือนที่เขาบางคนที่เขาบอกว่าอย่าพูดว่าไม่มีเงิน มันอาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้นะคะ มันเหมือนกับการที่ยิ่งพูดเราก็จะยิ่งไม่มีความกระตือรือร้นในการที่จะหา เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะชอบของ อ่า ของแบรนด์เนม หรือว่าของที่มีมูลค่า แต่ว่ามันอาจจะใช้ได้ระยะเวลายาวนานอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าอยากที่จะซื้อ แต่พอจะซื้อปุ๊บคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ซื้อดีไหม ซื้อดีไหม ซื้อแล้วจะเป็นยังไง เงินจะเหลือพอที่จะเอาไป อ่า จ่ายค่าต่างๆที่แบบว่าคนอยู่ข้างหลังเขาต้องรออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่ มันจะทำให้คุณไม่มีกำลังใจในการที่จะทำงานหรือว่าสร้างรายได้หรือว่าใช้ชีวิตนะคะ อันดับแรกคนที่ควรที่จะซื้อคนที่คุณจะเปย์คนแรกเลยก็คือตัวคุณเองค่ะ ไม่ใช่คนอื่น นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคนไปสวดมนต์แล้วค่ะ บ๊ายบาย